ทุกคนก๋วยเตี๋ยวเรือแม่เตือนข้างในอลังการอลังการมากอันนี้มีกาแฟโบราณเข้าถึงนี่ค่ะชาวขมงเขมรพม่าเขาขยันมากนะเขาจะขายแบบเนี้ยค่ะแล้วก็ส่งแล้วก็ทิ้งเอาไว้แล้วก็มาเปลี่ยนทุกวันมีลูกค้าประจำเป็นกระติกทิ้งเอาไว้ไง เออใครที่แบบว่าแนวคิดไอเดียแบบนี้ดีนะเรามาเจอเห็นไหมบรรยากาศของก๋วยเตี๋ยวเรือแม่เตือนจะมีจิบแฟแลควายอยู่ข้างหลังบรรยากาศดีมากนี่เป็นอีก อี พี หนึ่งนะทุกคนจ๋าและนี่คือต้นพุทรากำลังออกดอกลูกดกมากทุกคนนะบรรยากาศห้องแอร์ก็มีหา outdoor indoor ทุกคนไปเราไปข้างในกันนะทุกคนจ๋า มีนกกระจาบทองด้วยทุกคนดูไปแล้วใช่ไหม อี พี ที่แล้วล่ะเธอ นี่ค่ะ อยู่ด้านในยินดีต้อนรับหยุดทุกวันพุธเหรออ๋อหยุดทุกวันพุธค่ะเอาเรามาดูด้านในนิดนึงเนาะน่าทานมากกลิ่นหอมมากทุกคน นี่ค่ะ มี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 ลูกจิ้มด้วยทุกคนจ้าบรรยากาศข้างในมีนกกระจอกทองคำนกกระจอกรังนกกระจอกสวยมากนกกระจาบอ่ะไม่ใช่นกกระจอกพูดผิดพูดถูกฉันนี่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 จิบแฟแลควายเดี๋ยวจะพาไปดูบรรยากาศ อี พี ที่แล้วคงได้เห็นกันแล้วเนาะเราต้องมาช่วงถ่ายแบบนี้ค่ะคนจะได้แบบว่า ไม่ตกใจถ้าคนเยอะเขาจะหาว่าไอ้นี้ถ่ายไปทำไมอะไรประมาณนี้ค่ะ เราถ่ายไปบอกต่อให้โลกรู้ไงก็เลยต้องแอบถ่าย นี่ค่ะ น้ำพริกกะปิก็มีเหรอ นี่ห้องแอร์ก็มีลูกค้าอยู่ข้างในค่ะทุกคนห้องแอร์น่ารักมาก ดูสิบรรยากาศถ่ายแบบช้าๆเลิศมากทุกคน นี่ค่ะนกกระจาบทองทำไมฮะนกเป็นไรเอ่ย
น่าจะลูกนกอะค่ะ
อ๋อโอเคนี่เราได้เห็นลูกนกสดๆให้ชาวโลกรู้
<laughs> น่าจะลูกนก น่าจะร่วงมาค่ะ
กระจาบตัวเนี้ยนะพวกเนี้ยนะกระจาบทองเนาะ
ใช่ค่ะเยอะเลย
แล้วทำไมบางตัวมันเป็นเหมือนเงินเงินมันคนละพันหรือไงฮะ
น่าจะอันนี้ยังยังเล็กอยู่อะค่ะยังเล็กอยู่เลยยังไม่ยังไม่เนี่ยค่ะ
แต่เข้าใจ อื ม น่ารักจังเลยแล้วก็ทำเลทองมากน่ารักมากเลยอาหารน่าทานร้านโชคดีมากที่มาเจอร้านก๋วยเตี๋ยวแม่แม่เตือนเดี๋ยวจะลากมาสัมภาษณ์นิดนึงก็ขอกินก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะต้องมาสัมภาษณ์คุยกันนะฮะนี่นี่นี่
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมาก ได้ค่ะ มันจะร่วงลงมา
บรรยากาศทุกคนบรรยากาศน่ารักมาก
เขามาอยู่เองนะคะตามธรรมชาติใช่แบบ
นั่นน่ะสิแบบอิจฉาเลยเพราะว่าอย่างเงี้ยหายากอยากมีที่บ้านแบบนี้ทุกคน
อืม
ต้นกฐินนรงค์แท้ๆแล้วก็
อืม
ตรงนี้แบบตามเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือแต่เรามีเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะเรือแบบเนี้ย
เรือปั่น
เรือปั่นให้ปั่นด้วยไหมหรือว่าแค่โชว์อ๋อลูกค้าสามารถปั่นได้ใช่ใช่
ปั่นได้เลยค่ะปั่นได้เลยแต่ต้องมีผู้ปกครอง เอ่อดูแลเด็กๆอะค่ะเพราะว่าทางร้านก็คือเอาไว้บริการให้ลูกค้าลงได้เลย
อ๋อ อ๋ออืมถ้าเป็นเรือสักหน่อยก็ดีเนาะ <laughs> เนาะ
มีเรืออยู่ลำเล็กๆนะพี่น่าจะอยู่ข้างล่างเลยค่ะมาทางนี้ลูกมาทางนี้มาทางนี้
ใช่ใช่นี่ค่ะ น่ารักจังเลยอะ น่ารักมากเดี๋ยวมันก็คงบินได้เองอะพ่อแม่อยู่แถวนี้แหละนะฮะ
<laughs> ใช่ค่ะใช่ใช่ กำลังบินได้เอง ตามรังเขา
นี่ค่ะ แล้วหยุดทุกวันพุธเหรอคะ
ใช่ค่ะหยุดให้น้อง
เหมือนร้านตัดผมเลยนะ
<laughs> ให้น้องทำความสะอาดร้านแล้วก็พักผ่อนบ้างใช่ค่ะ
เออ ได้พักบ้างใช่ ใช่ใช่
เคลียร์ความสะอาด
นี่ค่ะแล้วก็มีห้องแอร์ตรงนั้นด้วยเนาะคนส่วนใหญ่ชอบนั่งด้านนอกหรือด้านในก็แล้วแต่คนเนาะเพราะด้านนอกก็ได้เห็น
อ๋อแอร์ตรงนี้จะเป็นของทีมงานนะคะของทีมงานเอ่อช่างเพราะที่บ้านทำรับเหมาก่อสร้างด้วยค่ะพี่
อ่า ด้วยใช่ไหมอ่
ใช่
รับเหมาก็โอเคโอเค
แต่ถ้าเป็นห้องตรงนี้จะส่วนมากจะเป็นที่ซ้อมดนตรีของลูกชายมากกว่าแต่ถ้าลูกค้าต้องการที่จะมาแบบครอบครัวเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยขอใช่ค่ะ
อ๋อ แต่แต่ ก็เปิดได้แต่ข้างนอกดีกว่าเยอะเพราะว่าบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติเย็นๆ
ใช่ค่ะ ข้างนอกดีกว่าเยอะค่ะข้างในมันร้อนค่ะ
ข้างในมันก็เนาะอืมมันแต่บางคนเอ้ยบางคนอยากจะข้างในแต่ก็ออกแอบออกมาข้างนอกอยู่ดี
ระวังนกนะคะ ข้างนอกดีกว่าค่ะข้างนอกแบบธรร่มชาติดีค่ะ
<chuckles> นะคะ ใช ว่าไงลูกกระจาบทองเคยรู้มาไหมว่ามันเป็นกระจาบทอง
ไม่รู้เลยค่ะ
มันเขาแยกนะ
นะคะ
รังมันก็จะต่างกันอะไรประมาณเนี้ยมันนกกระจาบทองนกกระจาบธรรมดาดูดูดิมันมันเชื่อง
อ่า เนี่ยหนูหนูเอาต้นไม้ไปวางไว้เอ่อบังความร้อนให้กระจก
อ่า
ไม่ถึงสองวันเขาก็สร้างรังเพิ่มมาสองรัง
โอ้ยดีจังเลยอ่ะ
ใช่เยอะมากเลยค่ะพี่ทุกซุ้ม
มงคลเลยโอ้ยดีจังเลยทุกคน
ทุกซุ้มทุกอะไรอ่ะมีมีรังนกหมด
คุ้มเลยคุ้มเลยทุกคนมากินที่นี่มาชิลมาแซ่บที่นี่ได้เห็นธรรมชาติแล้วก็ได้เห็นรังนกกระจาบทองคำด้วย นะฮะบางคนแยกไม่เป็นนี่ก็เพิ่งแยกเป็นค่ะ
ใช่
ฮะ มีลูกมันน่ารักโอเคเดี๋ยวเราจะไปแซ่บต่อทุกคนจ้านี่บรรยากาศน่ารักมาก
ใช่
อืมน่าทานมาก เอาอะไรก่อนดีทุกคนลวกจิ้มเนาะ นี่ลวกจิ้มเดี๋ยวเราทำ TikTok ด้วย TikTok ช่องปลิวไปใจร้ายมากทำไม TikTok เนี่ยมีแต่คนบ่นว่าช่องชอบปลิวมีคนติดตามเยอะแล้วก็ปลิวต้องมานับหนึ่งกันใหม่ทำช่องใหม่ก็เริ่มต้นคนติดตามศูนย์คนใหม่ใจร้ายมาก TikTok เนี่ยไม่เหมือน YouTube ค่ะ YouTube แต่ต้องระวังบางทีมีเสียงอะค่ะทุกคนเวลาเรามาอย่างเงี้ยมีเสียงเพลงเปิดอะพอเราเสียงเข้าไปในคลิปของเรามันจะบอกว่าละเมิดลิขสิทธิ์มันก็จะปิดกั้นช่องของเราทุกคน มันก็บอกเราละเมิดลิขสิทธิ์มันจะลงโทษเราไม่นำสนงไม่นำส่งคลิปของเราเป็นเดือนๆนะหลายเดือนด้วยนะทำให้ช่องเราจะเงียบๆไปเลยบางทีอะ ใจร้ายไปคนละแบบเนาะอันนี้ขนมถ้วยก็มีค่ะทุกคนว้าวน่าทาน เดี๋ยวจะไลฟ์สดที่นี่ด้วยว่าเราอยู่ที่ครัวแม่เตือนก๋วยเตี๋ยวเรือแม่เตือนให้โลกรู้นะคะว่าเรามีร้านอาหารดีๆเรือทหารเอ่อข้าวเตี๋ยวเรืออาหารตามสั่งส้มตำอะไรอย่างเงี้ยฮะอยู่ที่บงกชสิบห้าคลองหนึ่งสองอยู่ต่อกันตรงเนี้ยค่ะเข้ามาทางเอ่อรังสิตนครนายกก็ได้แล้วก็ปักหมุดมาเลยค่ะบงกชสิบห้าทุกคนดูเดี๋ยวขอกินชาเย็นก่อน มาชาเย็นก่อน อืม อืมชาไทย ชาไทยอร่อยมาก อืม ชื่นใจมาลวกจิ้ม เดี๋ยวมาต่อกันคลิปหน้านะทุกคนนะดูซิอาอากินเผื่อกันก่อนดูกันก่อนหน้าตาแบบนี้